สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูก็จะมาสอนทำของเล่นเรือจากขวดนมเปรี้ยวแบบนี้เลยนะคะ อย่างที่วิดีโอด้านข้างนี้ขึ้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะมาจากช่อง TikTok MOOMHEE JUDHAI นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นวิดีโอที่ทำเรือจากขวดนมเปรี้ยวนะคะ ก็จะแล่นได้แบบนี้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้เราเตรียมขวดนมเปรี้ยวมา 2 ขวดในลักษณะนี้นะคะ วันนี้นะคะพี่หมูก็จะใช้เป็นของขวดยาคูนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นขวดอื่นก็ได้นะคะ ก็จะมีเป็นไม้ไอติมนะคะ ทั้งหมด 4 อันนะคะ แล้วก็หนังยาง 3 อันนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำขวดมา 1 อันนะคะ จากนั้นให้เรานำไม้ไอติม 2 อันประกบกันในลักษณะนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำมาทาบที่ขวดนมเปรี้ยวของเรานะคะ นี่แบบนี้เลย โดยให้เว้นระยะห่างจากตูดขวดนมนะคะ ขึ้นมาไม้ประมาณ 2 เซนติเมตรนะคะ นี่ เราจะทำสองข้างพร้อมกันเลยนะคะ ให้เราเอาไม้ไอติม 2 อันนะคะ มาประกบกันแบบนี้ แล้วเราก็ใส่2ข้างเหมือนกันเลยค่ะ ใส่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนีบไปพร้อมๆกันเลย นี่ประมาณนี้เลยนี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ทำให้เท่าๆกันนะคะ นี่โอเค มันก็จะอยู่ในรูปทรงลักษณะนี้นะคะ เมื่อมันห่างจากตูดขวดนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราใช้หนังยางนะคะ พี่หมูก็จะใช้เป็นหนังยางวงใหญ่ มัดไปเลยค่ะ ประมาณ2รอบนะคะ 2-3 รอบได้เลย ตรงนี้นะคะ มัดตรงข้อนี้1อันนะคะ แล้วก็มัดตรงส่วนนี้1อันค่ะ นี่โอเค ประมาณนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ตัวลำเรือของเราแล้วนะคะ มัดตรงข้อนี้1อันนะคะ แล้วก็ตรงส่วนใกล้ๆจะถึงปากขวดนะคะ1อัน ฝานี้นะคะ เราต้องเก็บไว้ด้วยนะคะ เพื่อกันไม่ให้น้ำมันเข้าไปนะคะ เวลาเราเอาลงไปเล่นในน้ำนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เรามาตัดขวดยาคูของเราอีก1อันนะคะ เราจะวาดรูป เพื่อที่จะทำใบพัดนะคะ วาดรูปตามที่พี่หมูวาดเลยนะคะ ประมาณนี้เลย เป็นลักษณะโค้งนะคะ โค้งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นี่ ประมาณนี้เลยนี่นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราใช้กรรไกรตัดออกมาได้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นรูปโค้งงอแบบนี้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ด้านข้างเป็นโค้งๆมนๆแบบนี้นะคะโอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราใช้เป็นหนังยางวงเล็กนะคะ ให้เรามาคล้องไว้ที่ปลายไม้แบบนี้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย ให้เรามาคล้องไว้ที่ปลายไม้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรานำส่วนที่เราตัดเป็นใบพัดนะคะ สอดเข้าไปตรงกลางค่ะจากนั้นนะคะให้เราหมุนค่ะ อันนี้มัน จะชนตรงนี้นะคะ ถ้ามันจะชนตรงนี้ให้เรา ตัดออกอีกนิดนึงค่ะ ให้มันสั้นลงนิดนึงนะคะ ไม่ให้มันชนขวดของเรานะคะ ให้เราสอดใบพัดกลับเข้าไปนะคะ ให้เราหมุนกลับหลังนะคะ เวลาเล่นให้เราหมุนกลับทางด้านหลังนะคะ ถ้าเราหมุนไปทางด้านหน้านะคะ มันก็จะไม่ไป ให้เราหมุนกลับหลังนะคะ เพื่อที่เราไปวางบนน้ำมันจะได้แล่นไปด้านหน้านะคะ นี่ให้หมุนแบบนี้ให้สุดเลยค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอาลองไปเล่นที่น้ำได้เลยนะคะ มันก็จะหมุนไปด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่หมูจะลองไปเล่นให้ดูนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ของเล่นเรือจากขวดยาคูนะคะ จากขวดนมเปรี้ยวหรือว่าใครจะใช้เป็นขวดอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามความใจชอบเลยของเล่นง่ายๆนะคะ ประมาณนี้เลยโอเคค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ